นี่นะครับ หลังจากผมกินฝรั่งอยู่นะครับผม เดินมาหลังนี้นะครับ มีดึงครับผม นี่ครับ เดี๋ยวรอลุ้นว่าปลาอะไรครับผม อุ๊ย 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 อย่าหลุดนะ หลุดไม่ได้นะ อุ๊ย อุ๊ย ยังอยู่ อยู่ครับ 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 อยู่ครับผม อุ๊ย นี่ครับผม โอ้ มานะครับ แต้มที่สองมา อุ๊ย เอาแล้ว งานงอกนะครับ โอ้ โอ้ หลุดตกเลยนะครับผม ติดขอบปาก โอ้ ไซส์ยังสวยนะครับ ปลาช่อน โอ้ย เสียดายครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับผม เดี๋ยวลุ้นพรุ่งนี้เช้า ไปต่อกันเลยนะครับ